สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Anakin วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Piggy อีกแล้ว ซึ่งสำหรับคราวนี้เราจะมาเล่น Chapter 2 กัน คือมันมีคนแนะนำมาว่าควรที่จะเล่นกับเพื่อนใช่ปะ เดี๋ยวรอประมาณ Chapter หน้าๆแหละ มั้ง เดี๋ยวมีคนมาเล่นด้วยจ้ะ ก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์คนละทีและฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมนะ Hello มีใครอยู่ที่นี่ไหม Attention มันมี monster อยู่ใน station Go ที่โรงรถ now Station โอเค มี monster อีกตัวงั้นเหรอ เราต้องไปที่ garage แล้ว oh my god garage อยู่ไหน นี่มันทางที่เราเข้ามานี่นะ Station ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ station อะไร Piggy มันจะเกิดตรงไหน Piggy woken up อันนี้คืออะไร โอ้โหโอ้คราวนี้ผูกโบมาเลยนะมึง โอ้แย่ละ ฮึบ ฮึบ โอ้ Bruh ตายตั้งแต่ต้น เอาใหม่ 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 <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันเกิดตรงไหน ผมว่าน่าจะเกิดข้างหลัง ตรงจุดเริ่มต้นเรานั่นแหละมั้ง คืออย่างน้อยเราต้องทำความเข้าใจแมปสักประมาณ2ตาประมาณนั้น แล้วเราถึงจะสามารถเล่นผ่านได้ ผมเชื่ออย่างนั้น นี่เพิ่ง chapter 2 เอง โอเค อย่างน้อยเราก็ได้รู้แมปนิดนึง ปึ๊บ ตรงนี้มีทางลงถูกปะ มันก็จะมีประตูตรงนี้ มีของอะไรไหมอ่ะ ไม่มีเลย ผมว่าต้องพึ่งดวงแบบตาที่มันของดีๆ อีก ด้วยล่ะ มีท่อ ท่อไปไหน เอ้า ท่อมุดไม่ได้ Piggy ตื่นแล้ว Piggy อย่าโผล่มาตรงนี้นะ อ๋อ มันคือเรือนจำ Station คือเรือนจำ Piggy อันนี้ใช้ค้อน ในการทุบทุบทุบ อู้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 ตกใจหมด แล้วได้แผ่นไม้มา ได้แผ่นไม้มา อือฮะ แผ่นไม้ แผ่นไม้ควรวางที่ไหนนะ ผมว่า ทัวร์แมปก่อนดีกว่าไหม แล้ว มาสิจ๊ะ ไปไหนเนี่ย โอเค งั้นเรากลับไปทางที่มี Piggy ดีกว่า จุกเอา จุกเลย จุก เสียวมาก โอเค อุ้ย กุญแจเขียว กุญแจเขียว เอากุญแจเขียวมา กดไม่ทัน ผมไม่รู้ว่าปืนมันหายังไง นั่นแหละประเด็น เอากุญแจเขียวมา ตึง กุญแจเขียวเปิดตรงไหนก่อน มีค้อน อุ้ย ค้อน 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 เอาค้อนดีกว่า จู๊กับพิกกี้อีกสักรอบนึง แล้วก็เดินเข้าไปเอาค้อนแบบอดสู โอเค ได้ค้อนแล้ว มาทางไหนเนี่ย โอเค มาทางนี้ ตึ๊บ ขึ้นมาสิจ้า ขึ้นมาสิจ้า ปึ๊บ แล้วก็เคาะตรงนี้ มีอะไรอ่ะ กุญแจสีฟ้า โอเค กุญแจสีฟ้านะครับ เปิดตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ เข้ามาตรงนี้ก่อน ตรงนี้เชื่อมกับห้องแรกที่เรามา อือฮะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นห้องใหญ่ๆเลย โอ้ โอเค เดี๋ยวนะ มีแผ่นเปิดโลก โอ้ย แล้วก็มีต้องหาอะไรมาใส่ แล้วก็รถตำรวจพุ่งชน อึ๊บ มีแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ อ้อ แบตเตอรี่ ใส่ตรงนี้ปะ จริงด้วย ต้องหา2อันครับผม กุญแจแดง เดี๋ยวนะ ขอจู้อีกสักรอบหนึ่ง กุญแจแดงอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม น่าจะใช่ กุญแจแดง อือฮึ แล้วกุญแจแดง ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆ โคตรจะลงตัว ตรงนี้มีกุญแจส้ม ผมไม่แน่ใจว่า plank มันใช้ตรงไหน โอ้ ตรงนี้มีห้อง เพิ่งเห็น จึ๊บ อ๋อ ต้องการแผ่นไม้ตรงนี้ กลัว น่ากลัวชิบเป่งเลย อ๋อ มันอยู่ฝั่งนี้ โอเค งั้น ไปฝั่งนี้แล้วกัน ต้องใช้กุญแจสีทอง ค้อน เดี๋ยวนะ ต้องกลับไปเอาค้อน มา พิกกี้ บักปอบ มาติดบั๊กอะไรตรงนี้เนี่ย โอเค โอ้ย มันหลุดออกจากพันธนาการ เดี๋ยวนะ ค้อนเราเอาวางไว้ไหน อ๋อ ตรงนี้ โอเค เจ๊ มึงจะมาฝั่งไหน อ๋อ ฝั่งนี้ <laughs> แล้วก็ต้องเดินลงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปเคาะ แล้วก็ต้องไปหยิบแผ่นไม้ตรงนู้นอีก เคาะเคาะ ตึงตึง ต้องการประแจ นี้ประแจ ตรงนี้เราก็ต้องจู้กับแม่นาง ผมกลัว นางจะกระโดดลงมาไหม โอ้โห ว้าวว้าว ขอแพลงหน่อย แพลงขอบใจมาก เดี๋ยวนะ กุญแจเขียวเราเอาวางไว้ไหนนะ อันนี้กุญแจฟ้า กุญแจเขียวเราเอาวางสลับกับ อะไรนะ วางสลับกับกุญแจแดงปะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค มาฝั่งนี้ปุ๊บ เจ๊เขาก็จะติดบั๊กตรงนู้นนะครับ อย่า อึ๊บ เอาตัวนี้มา ได้กุญแจสีส้ม โอ้ ต่อกันพอดี อึ๊บ มี ออบบี้เหรอ ออบบี้ ออบบี้ขึ้นมาทำอะไรเนี่ย โอ้ my goodness โอ้ my god มันเข้ามาในห้องนี้เลย เดี๋ยวนะ แสดงว่าห้องส้มไม่มีอะไรเลย โอเค เราก็ต้องหากุญแจเขียว กุญแจเขียว อ๋อ อยู่นี่ เจ๊ไปไหนมานี่ เดินวนกันอีกสักรอบมา เหลือเวลาอีก2นาทีนะครับ ต้องหาแบตเตอรี่อัน อึ๊บ โอ้โห อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา โอ้ my god มาฝั่งนี้ เจ๊แกก็จะติดบั๊กหรือเปล่า ไม่ เจ๊แกเดิน โอเค ติดบั๊ก ไข กุญแจสีขาว ปึ๊บ เจ๊เดินวนอีกสักรอบ เหลือเวลาอีก1นาทีจะทันไหมนะ ฮึบ โอ้ my god เกือบไม่รอด ปึ๊บ เจ๊แกไปแล้ว โอเค ตัวเท่านี้ ปึ๊บ เฮ้ย ไฟซัมแก๊ส ต้องเอาแก๊ส ต้องหาแก๊สอีก แสดงว่าต้องเอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับ ปึ๊บ จุกจุก ต้องเอาแล้วมันไม่ทันแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้ ต้องวนไปเอาแบตเตอรี่ ได้บูปิ้น อุ้ยจะทันไหมอ่ะ โอ้โน มาแล้ว แก๊ส ฮึบ อุ้ย ไม่ทันแน่เลยอ่ะ 4 3 2 1 โอ้ โอ้โน อีกนิดเดียว ถึงยัง โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจด่าน โอเค เราต้อง ไปฝั่งนี้ ฝั่งเนี้ย ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร กุญแจสีแดงอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งเสี่ยงมากที่จะโดน ขย่ำ พิกกี้ตื่นแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย โอเค พิกกี้มาแล้วครับ เย้ โอ้ แย่ละ โอ้ my god กูจะตายเพราะ ประตู ไม่ได้นะ มีค้อน เยี่ยม เยี่ยม เราก็ต้องเอาค้อนไปตอก โอ้ โคตรดี ฟึบ พิกกี้มันไล่หลังมาแล้ว มีอะไร ไม่มีอะไรเลย กูโดนหลอก เราต้องเอา สีฟ้ามาก่อนละกัน สีฟ้าเป็นตัวเชื่อมหลัก เจ๊แกมาแล้ว ฮึบ จุก โอ้ my god โอ้ my god แบตเตอรี่ ต้องการแบตเตอรี่ กุญแจสีส้ม เอาว่ะ บักแล้วแหละ โอเค ไม่มีอะไร ห้องนี้ โอ้ my god ผมว่าเจ๊แกบัก เยี่ยม ทางสะดวก โอเค ไม่ทางสะดวกแล้ว ไปไหน มีอันนี้ เยี่ยม แบตเตอรี่ แสวเลย แสวเลย ก็เดินมาสิ จะด้อมน้อมลองมองทำไม ตอนนี้พิกกี้ติดตัวเรามาก เราต้องจูอีกรอบหนึ่ง มาเร็ว ตึง เรียบร้อย ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะ งั้นเราก็ต้องไปเอา ไม้แพลงครับ โอ้ my god ขออนุญาตจูพิกกี้อีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ไปเอา plank ไม้ plank ปึ๊บ โอเค ได้ไม้ plank มาแล้ว โอเค กูโดนหลอก ขาดกุญแจ เอ้ย เออ ใช่ กุญแจ อ๋อ มันอยู่นี่ โอเค ได้ เยี่ยม ขึ้นมามีอะไร มีกุญแจสีม่วง โอเค เราต้องกลับไปเอากุญแจสีม่วง แล้วกูเดินมาฝั่งนี้ทำไมเนี่ย โอ้ my god ตานี้ของไม่ค่อยดีเลยแฮะ โอเค มานี่ ไปฝั่งไหน มันกระโดด โอ้โห กระโดดข้ามมาเลย <laughs> ให้เลือกฝั่งไหน ไม่ใช่กระโดดข้าม อะไรอ่ะ อ๋อ ปืน โอ้ เชิด อย่าแคมป์ดิ ขึ้นมา เออ ได้ปืนครับ ได้ปืน หรือว่าสีม่วงมันจะเป็นปืนเหรอหรือเปล่าวะ โอเค ได้ปืนมา หรือว่าเราต้องยิงพิกกี้ พิกกี้เดส ปัง อ๋อ เป็นการสตัน โอเค แต่ตอนนี้ของขาด นี่คืออะไร อ๋อ มันเป็นทางเชื่อมกัน โอเค เริ่มฉลาดแล้ว ไม่เจอกุญแจสีทองจริงครับ ผมว่าตานี้ของสปอนขาดแน่ๆเลย อ๋อ โอ้ my god กูจะบ้าตาย รายวัน โอ้โห แล้วเพิ่งมาเจอ <laughs> โอ้ แล้วเพิ่งมาเจอตอน 30 วิสุดท้าย บรา ถ้าเป็นงูนี่ฉกไปตายไปแล้ว ก็ต้องหาแบตเตอรี่อยู่ดี โอ้ ตานี้ยอมจำนนครับ ไม่ได้จริง ตาพร่ามัวจริงๆ เดี๋ยวนะ ขอลองมาดูตรงนี้ก่อน มีตรงอะไรอีกปะ ไม่มีแล้ว มีปืน เฮ้ย เล่นอีกรอบ ไม่ยอมหรอก โอ้ โอเค มีค้อนเลย มีกุญแจแดงด้วย เยี่ยม มีกุญแจม่วงครับ ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค มานี่ โดนฉันหลอกสแกม โอเค เปิดประตูทิ้งไว้ มีสีเขียวกับสีฟ้า เอาสีเขียวก่อนแล้วกัน เพราะมันเดินตามวิสัยทัศน์ปกติแล้วอะนะ ขอวิ่งวนอีกรอบนึงครับ เพื่อความแน่ใจ ประแจ เยี่ยม เยี่ยมมาก ว้าว ว้าว วิ่งแล้ว ปึ๊บ ตึง แบตเตอรี่ หรืออะไรแบบนี้ ปึ๊บ เนี่ยแบตเตอรี่ มีแพลงด้วย เอ๋อ เดี๋ยว เราต้องปลดล็อกกุญแจสีฟ้าก่อน ถึงจะไปฝั่งนู้นได้ อือฮึ กุญแจสีทอง โอ้ว้าว <sighs> เสียวอีกแล้วนะ เสียวอีกแล้วนะ เสียวอีกแล้ว กุญแจสีทอง กุญแจสีทอง ผมเอามาแลกกับแบตเตอรี่ ปึ๊บ You got scam now ฮ่าฮ่า ห้องนี้มี ว้าว โคตรจะพร้อมเพรียง ตอนนี้แก๊สเราพร้อมแล้ว เหลือ แล้วกูเดินขึ้นมาทำไม กุญแจแดงนะครับ แดง กุญแจแดง แดง ฟืบ แล้วก็เอา เอ้า แค่นี้ก็ผ่านแล้วนี่ ใช่ปะ แค่นี้ก็ผ่านแล้ว เออว่ะ แค่นี้ก็ผ่านแล้วนี่ เออ เออ จริงด้วย เฮ้อ แก๊ส ก็เดินมาสิ เออ แค่นี้ก็ผ่านแล้ว เออ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับตาด้วยแหละ ที่แบบ ถ้าตามันของ spawn ดีก็ง่าย คุณโชคดีมาก I show up ก่อนอื่น อีนี่ใคร you lucky ที่ซื้อแก๊ส doggy เป็น doggy touch 24 hour and free man พวกเรา seriously เราต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้ ฉันเริ่มต้นทุกอย่าง แปลเองแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมแปลไม่เป็นนะครับ เย่ ไม่ skip ให้ก็ได้ แล้วทำไมผมเป็นท่ายืนวะน่ะ เฮ้24 hour and free yes doggy how much gas มันมีแก๊สเท่าไหร่ใน can นั้น โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Piggy chapter 2 chapter นี้ค่อนข้างง่าย ผมว่าง่ายทุก chapter แหละ ถ้าของมัน spawn ดีอะนะ ถ้าใครอยากเล่นก็พกดวงมาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ see you later กด sub ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย กด sub เดี๋ยวนี้